สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะมาอ่ารีวิวนะครับสัตว์เลี้ยงกันนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่เขาแจกฟรีนะ ก็เดี๋ยวจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่นะครับรับชมคลิปเหมือนกันได้ playlist นะครับผมและ Ragnarok M นะอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและหน้าช่องนั่นเองนะครับเมื่อมาได้รับชมกันได้เลยนะ อ่ะคลิปนี้ก็จะไปกันไวๆหน่อยแล้วกันนะฮะกระชับกระชับนิดนึงนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ New Year Tour นะครับนี่นะครับมันแจกอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ New Year Pet Sale Select Gift Box นะครับเลือกได้ด้วยนะกดไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราออกไปดูกันหน่อยนึงว่าไอสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันมีอะไรให้เราเลือกบ้างวะ มานี่ครับมันคือตัวนี้นะครับ อ่ะกดใช้เลยนะครับโอ้โอ้โอ้เอ้ยมีด้วยกันห้าตัวนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเยเอกนะครับ ตัวสีเขียว อันนี้คุ้นๆนะ ริวนะครับ อันนี้เป็น Golden Sand อันนี้ปลาทองนะ อันนี้เป็นมังกรนะครับผมเทศกาลตรุษจีนนะครับ อันนี้เป็นเอ็ดก้าเนาะเอ็ดก้าน้อยเหรอเออผมมีตัวไหนแล้วบ้างวะอันนี้เป็นเยียนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปเช็ค ในสัตว์เลี้ยงหน่อยในกระเป๋าผมหน่อยนะ ว่ามันมีหรือเปล่านะ ขอเช็คหน่อยนะครับสมุดคู่มือนะครับผมกดปลดล็อกไปก่อนนะครับ ไปที่สัตว์เลี้ยงหน่อยนะฮะผมก็จำไม่ได้แล้วผมมีตัวอะไรบ้าง <laughs> เนี่ยปลาทองมีแล้วนะปลาทองมีแล้วมังกรตัวนี้ก็มีแล้วเนี่ยที่ผมบอกอะมังกรนะครับ ปลาทองนะครับ เอ่อมีตัวอะไรอีกอะนะครับ เอ็ดก้าน้อยมีแล้วอะมีหมดแล้วนะครับสามตัวแล้วนะครับก็อีกสองตัวเราไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวผมก็จะแลกสองตัวที่ยังไม่มีแล้วกันนะ ก็จะมีตัวสีเขียวนะฮะ แล้วก็ตัวสีอะไรวะสีฟ้านะฮะ ผมแลกตัวเขียวแล้วกันผมก็ไม่รู้อะตัวอะไรนะครับขี้เกียจเปิดดูนะ หาแลกไปก่อนเลยแล้วกัน ไอ้ตัวเขียว <laughs> อ่ะเรามาดูกันแล้วกันว่าไอ้เขียวคืออะไรนะ อย่าซีเรียสครับมันคือของฟรีนั่นเองนะ ไอ้เขียวเปิดมาเลยตัวนี้นะครับ เยเอกนะอ๋อผมรู้แล้วนี่ มังกร <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นมังกรตัวเดียวกันปะวะอ๋อเป็นมังกรคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวผมไปดู stat กันหน่อยนึงนะฮะ ก็ไปที่ตรงนี้นะครับมันเป็นมังกรอยู่สองตัวนะครับอ่าโอเค เอ้ยเรามาดูตัวนี้หน่อยแล้วกันนะครับมันให้อะไรเราบ้างล่ะนะครับ ก็นะครับจะเป็นนะครับในส่วนของ อ๋อผมไปดูข้างนอกนะครับข้างนอกมันจะได้ stat เห็นชัดเจนกว่านะ นี่ไปที่ถุงสัตว์เลี้ยงนะครับ พาไปดูตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะครับปึ๊ก อันที่สองนะ แล้วก็มาเลือกในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่เราได้มาใหม่นะครับ ตัวนี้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 นะครับ ไหนว่าไหนว่าเป็นมังกรเชิดสิงโตอะนะครับ มันมีอยู่สองตัวนะดูให้ดีนะ นี่ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้ผมได้ไปแล้วนะ อ่ะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็มี ทำให้เป้าหมายนะครับ อ่าโดนธาตุลมอ๋อตีธาตุลมเนาะแรงแรง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในขณะประจนภัยนี่โหโคตรดีเลยนะครับมันได้ job เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าสำหรับใครที่ฟาร์ม job อยากจะเปลี่ยนอาชีพนะครับตัวนี้เลยนะแล้วก็เพิ่มความอะไรอะ Ancient Spirit เพิ่มความเสียหายต่อ monster ทุกประเภทแรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับเจ้าของและสัตว์เลี้ยงนะ แล้วก็เพิ่ม อิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับเจ้าของครับ อิน ห้า Strength ห้านะได้ทั้งสองสายเลยนะแล้วก็การทำงานในร้านเพชรนะครับเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเฮ้ยถือว่าดีเหมือนกันนะ เออโอเคนะครับผม ขอดูในหน้าตาเป็นยังไงประมาณนี้ป่ะ อ่านี่ไงอ๋อมีไขลานข้างหลังด้วยว่ะโคตรเฟี้ยวเลยอะ ไอ้มีไขลานด้วยโคตรเท่อะนะครับเดี๋ยวดูเลย <laughs> นี่ไงอ่ะโอเคนะครับผมก็อ่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กริ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ